สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงของวันที่ สิบสาม นะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ มาดูกันว่าคนทั้ง เจ็ด วันเกิดในวันที่ สิบสาม จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ แล้วก็มี energy ที่ดีๆนะคะ เดี๋ยวซันกระเด็นมาวันนี้นะ กระเด็นใส่กล้องเลยวันนี้นะคะ มีความหมายที่ดี อ้าว ยัง The World อีก <laughs> คนวันอาทิตย์นะคะ เริ่มต้นเป็นวันแรกนะคะ ขอสามใบให้กับคนวันอาทิตย์นะคะ ว่าในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกเป็น The Moon นะคะ ใบที่สองเป็น Six of Wands นะคะ หกไม้เท้านะคะ ใบที่สามเป็น ราชินีดาบนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์นะเขาบอกว่าในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ คุณจะมีเรื่องของอาจจะมีความฝันนะคะนะ เป็นความฝันที่หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณฝันบ่อยๆนะคะนะ ฝันเหมือนลางบอกเหตุ ฝันเหมือนแบบว่า มันจำแม่นน่ะนะคะ ฝันแล้วไม่ค่อยลืม หรือว่าอาจจะมีฝันร้ายก็ได้นะคะ หรือว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะจิตตกนะนะคะ แล้วก็มีอาการเหมือนกับว่าใกล้จะซึมเศร้าแล้วนะคะ มีความคิดมากกังวลนะคะ กลางคืนมาเนี่ยพาคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เขาบอกว่าในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยนะ ไม่ต้องคิดมากแล้วนะคะ เรื่องของการงานหน้าที่การงานเนี่ยดีนะคะนะ คนที่ทำงานประจำเนี่ย โดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะมี เรื่องของอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าอ่าเรื่องของภาวะอารมณ์นะคะ ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับตัวคุณนะคะนะในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ด้วยนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันอาทิตย์หนึ่งใบนะคะ อ่าเขาบอกว่าให้ระวังเรื่องของการถูก หักหักหลังนะคะ หรือว่า หลอกลวงนะคะ เรื่องของความผิดหวังนะคะ ใดๆอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของอ่าสิ่งมีคมของมีคมเขี้ยวเล็บสัตว์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวมีดบาดกระดาษบาดอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ ดึงแม็กแล้วติดนิ้วอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะ บีบสิวเลือดออกก็เป็นได้นะคะ อย่างเบาๆเนาะนะคะ ก็ขอให้เป็นให้เบาที่สุดก็แล้วกันนะขอให้ระวังนิดนึง ให้ระวังของมีคมให้ระวังผิดหวังเสียใจนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปไปต่อที่คนวันจันทร์นะคะ ขอสามใบนะคะ วันจันทร์ Two of Cups นะคะ อ่าไม่ใช่ Five of Cups นะคะ Six of Cups นะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะ สำหรับคนวันจันทร์เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเรื่องผิดหวังเสียใจหรือว่าคิด อ่าความคิดเนี่ยจมอยู่กับเรื่องเก่าๆที่มันผ่านไปแล้วนะแต่ก็แบบว่าลืมไม่ได้สักทีหรือว่าตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความผิดหวังนะคะ มีความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยกังวลนะคะ ภายในจิตใจนะคะ แต่วันที่สิบสามนี้นะเขาบอกว่าคุณจะได้พบเจอคนเก่าๆคนที่เคยรู้จักนะคะ เพื่อนเก่าก็ได้นะคะ หรือว่าอ่าคนรักเก่าก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น อ่าเพื่อนกันนะคะ คนรู้จักกันนะคะ ที่เราเคยเรียนโรงเรียนเดียวกัน เคยอยู่ประเทศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมาจากเคยมาจากองค์กรเดียวกันก็ได้นะคะนะหรืออาจจะได้รับความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะพบรักกับคนที่อายุต่างวัยนะคะนะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ หรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่าคุณจะดูแลบริวารนี่แหละค่ะ ก็ดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะ มีความอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูแลกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็บอกว่าเรื่องของการลงทุนหรือว่า เรียกว่าอ่าสิ่งที่คุณพยายามจะทำให้มันเกิดเม็ดเงินอะไรอย่างเงี้ยนะสร้างรายได้ในอนาคตหรือสิ่งที่คุณพยายามมองหาลู่ทางทำมาหากินหรือว่าทางทำเงินสร้างเงินสร้างรายได้เนี่ยนะคะ มันยังจะไม่ทำปุ๊บได้ปั๊บนะคะ มันจะต้องรอเวลาสักระยะหนึ่งนะแล้วถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นมากินได้นะคะหรือถึงจะกลายเป็นเม็ดเงินขึ้นมาได้แบบนี้นะนะคะ ต้องใช้เวลานะคะ แต่ก็ทำไปเถอะเพราะว่าในอนาคต อ่าข้างหน้าอันใกล้คุณจะได้เก็บเกี่ยวแน่นอนนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันจันทร์หนึ่งใบนะคะ อ่า มีเรื่องของเดทเข้ามาต้องระวังเรื่องสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องการเจ็บการจากนะคะ ระวังข่าวร้าย ข่าวจาก อ่าทางไกลหรือว่ามีการแบบใครเจ็บใครจากอย่างเงี้ยใครป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีการแจ้งเตือนมาได้ ให้ระวังนิดนึงนะคะนะ หรือว่าอ่าให้ระวังเรื่องของอ่า อาการเจ็บป่วยก็แล้วกันนะความเป็นความตายต่างๆนะคะนะหรือว่าการสิ้นสุดกับอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ อันนี้นะนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันอังคารค่ะ สามใบให้คนวันอังคารนะคะ ใบแรกเป็นเด็กถือดาบนะคะ ใบที่สองเป็น ควีนไม้เท้านะคะ ราชินีไม้เท้า และใบสุดท้ายเป็น เก้าถ้วยนะคะ เขาบอกว่าสำหรับคนวันอังคารนะ วันที่สิบสามเนี่ยคุณค่อนข้างมีมีความทะเยอทะยานหรือว่าความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆเลยนะคะนะอาจจะมีอารมณ์หรือลักษณะนิสัยคล้ายเด็กๆนะคะนะอาจจะดื้อๆรั้นๆไม่ไม่ค่อยฟังใครนะคะ แล้วก็เรื่องการงานเนี่ยมันจะมีความที่เรียกว่าอะไรอ่ะดูเหมือนดีดูเหมือนมั่นคงอ่ะแต่ภายในมันเหมือนกับว่ามีอะไรขมุกขมัวอยู่นะคะ ไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนไม่เคลียร์นะคะนะแล้วก็ อ่าเรื่องของอ่าเก้าถ้วยนะคะก็จะเป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะมีลาภปากนะมีเรื่องของอาหารการกินนะคะที่อุดมสมบูรณ์หรืออาจจะมีน้ำหนักตัวมากขึ้นนะคะสำหรับคนวันอังคารนะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะ อ่า Six of Cups นะคะ อาจจะได้พบรักต่างวัยนะคะหรือว่าได้พบเจอกับ เพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆนะคะหรือว่าได้ติดต่อกันนะคะกับจากคนที่เคยแบบว่าเรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะหรืออีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าให้ดูให้คุณเนี่ยดูแลอ่าดูแลบริวารด้วยนะคะประมาณว่าเตือนมาว่าให้คุณเนี่ยหันไปใส่ใจบริวารของคุณเองบ้างนะคะนะให้อ่าให้สอดส่องดูแลบริวารให้เป็นอย่างดีนะคะประมาณนี้นะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันพุธนะคะ สามใบของคนวันพุธค่ะใบแรกเป็นเด็กถือไม้เท้านะคะ ใบที่สองนะคะเป็น เก้าเหรียญเนาะ ใบที่สามเป็น Emperor ค่ะ ไพ่ดีนะคะ เขาบอกว่าคนวันพุธช่วงนี้คนวันพุธไพ่ขึ้นมากๆเลยไพ่ดีนะ คนวันพุธเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีเรื่องของการรองานนะคะหรือว่าฟังข่าวเกี่ยวกับงานหรือว่าคุณกำลังมองหาลู่ทางเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะหรือว่ารอข่าวจากทางไกลนะคะหรืออีกในหนึ่งนะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนดีขององค์กรนะคะนะคะเป็นพนักงานก็คือพนักงานที่ดีนะคะมีคุณภาพนะคะแล้วก็วันที่สิบสามเนี่ยคิดว่าคุณจะได้โชคลาภเป็นเงินทองนะคะนะเพราะได้เก้าเหรียญเข้ามานะคะแล้วก็จะมี เรื่องของผู้ใหญ่นะคะที่ให้ความเมตตาคุณด้วยนะคะจะบอกว่าผู้ใหญ่ให้ความเมตตาที่ได้ The Emperor เนี่ยนะมันหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็ได้นะคะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะเพราะว่าโชคคุณมานะคะตั้งแต่เก้าเหรียญแล้วนะเงินเดือนอาจจะขึ้นก็ได้นะคะนะก็อาจจะไปให้เงินเดือนขึ้นเรียกคุณไปคุยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งโยกย้ายไปในที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะไปแล้วมั่นคงกว่าเดิมนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ อ่าทางไกลนะคะทางไกลต่างประเทศจะโดดเด่นนะคะนะเรื่องของต่างชาติต่างภาษาจะโดดเด่นนะคะอ่าแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะคะหรือว่าอาจจะได้อ่าพบเจอคนที่ สูงวัยกว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะขออ่าไพ่ทักพิเศษคนวันพุธหนึ่งใบด้วยค่ะ นี่ไงสามถ้วยนะคะจะได้เฉลิมฉลองแหละนะแสดงว่าคุณมีโชคจริงๆนะคะในวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้นะต้องอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะบางทีอาจจะมีคนมาขอคุณแต่งงานก็ได้นะจะได้เฉลิมฉลองจะได้ไปงานมงคลนะคะมีข่าวเรื่องงานมงคลหรือตัวคุณเองนี่แหละจะแบบว่าเออวันนี้มันดีไปกินหมูกระทะกันอะไรเงี้ยฉันเลี้ยงเองอะไรประมาณนี้นะคะ ดีมากๆเลยคนวันพุธนะคะ ต่อไปวันพฤหัสค่ะ คนวันพฤหัสขอสามใบนะคะ ได้หนึ่งไม้เท้านะ สองดาบนะคะ และเด็กถือเหรียญนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสนะก็ จะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะถ้าสมมติว่าใครรองานอยู่เนี่ยมันจะได้ข่าวเกี่ยวกับงานนะหรือที่ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยคุณได้แล้วนะคะ เนี่ยอ่าตอนนี้คือคุณรู้แล้วว่าคุณได้โอกาสเรื่องงานใหม่ๆหรือว่าความมั่นคงใหม่ๆนะคะอาจจะมีเรื่องของถ้าเป็นความรักเนี่ยจะเป็นเรื่องของรักเก่าเนี่ยมันหวนคืนมาก็ได้นะคะเป็นไปได้นะคะแล้วก็เขาบอกว่างานทางด้านไหนดีล่ะงานออนไลน์จะโดดเด่นนะคะอืมหรือว่าตอนนี้คุณพยายามที่จะหาทางออกอยู่นะ นะคะแต่ว่ามันยังหาทางออกมันยังไปทางไหนไม่ได้เลยเดี๋ยวมันก็จะมีโอกาสเข้ามาค่ะคุณจะได้รู้เองจะได้มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยเกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของโชคลาภนะคะเป็นเด็กถือเหรียญนี่คือเขาอ่าน่าจะมีโชคเกี่ยวกับการเงินนะคะหรือว่ารอเงินก็อาจจะได้เงินหรือว่าบริวารจะสามารถ อ่านำโชคนำลาภมาให้นะคะ ขอไพ่ทับพิเศษให้คนวันพฤหัสหนึ่งใบ อ่าเขาบอกว่าเนี่ยคุณนะมีระวังนะจะอ่าจะต้องเปลี่ยนงานย้ายงานหรือว่าตอนนี้คุณเบื่องานมากๆนะคะอาจจะต้องออกจากงานเก่าอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะแต่รอให้ได้งานใหม่ก่อนค่อยออกนะอันนี้คือไพ่เขาทักมานะว่า อ่าประมาณว่าเหมือนกับว่าถ้าสมมติตอนนี้เบื่ออยู่อ่ะอย่าเพิ่งออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องระวังเรื่องการออกจากงานนะคะให้มันได้งานใหม่ก่อนแล้วคุณค่อยออกดีกว่านะโอเคค่ะไปต่อที่คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ขอสามใบนะ ออกมาเป็น หกเหรียญนะคะ ออกมาเป็น Magician นะคะ และ The Empress นะคะไพ่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนวันศุกร์เขาก็บอกว่าอ่าในช่วงนี้นะคุณอาจจะมีการใช้จ่ายเงินนะคะไปกับการดูแลบริวารของคุณนะคะหรือว่าอาจจะได้รับเงินจาก อ่าผู้ดูแลคุณอีกทีหนึ่งก็ได้นะหรือใครก็แล้วแต่นะตอนนี้เขาจะมาแบ่งปันเงินให้คุณนะบริวารคุณคุณก็เป็นได้นะคะนะก็มีการอ่าเป็นเป็นเรื่องดีๆค่ะถ้าคุณไม่ไปให้เขาเขาก็มาให้คุณหรืออีกอย่างหนึ่งคุณเพิ่งจะไปทำบุญมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามีโครงการที่จะพากันไปทำบุญอะไรอย่างงี้ก็ได้แบ่งแบ่งปันและแจกจ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าเงินทองหรือว่าอ่าทำทานใดๆนะคะนะแล้วก็มีเรื่องของ Magician เข้ามาเขาบอกว่าคุณทำอะไรช่วงนี้มักมีออร่านะคะมีออร่าจับราศีจับนะนะคะก็ ทำอะไรก็สำเร็จนะคะทำอะไรคนก็มองว่าคุณดีนะคะแล้วก็อ่ามีความเรียกว่ามีความมีเสน่ห์มากๆนะคะทำอะไรจับอะไรก็ดูดีไปหมดนะคะนะแล้วก็มี Empress เข้ามาอีก The Empress ก็คืออ่านางพญาอยู่แล้วเนาะนะคะก็คือ อ่ามีความสุขนะคะแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะคะท่านใดรอน้องก็ลองตรวจครรภ์ดูนะเผื่อจะได้น้องนะคะนะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าอยากจะไปขอลูกเนี่ยนะคะท่านใดที่แบบอยากตั้งครรภ์เนี่ยขอลูกในวันที่สิบสามเนี้ยได้นะเพราะมากับ Magician อย่างนี้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ อ่าขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันศุกร์หนึ่งใบค่ะ อ่าเป็นไพ่ High Priestess นะคะ ก็จะออกสายมูมูเตลูหน่อยเนาะนะคะเขาก็บอกทักทักพิเศษมานะคะให้ระวังเรื่องของระดับอารมณ์นะคะอารมณ์มันจะขึ้นขึ้นลงง่ายนะตอนนี้นะคุณอาจจะตั้งครรภ์จริงๆก็ได้นะนะคะให้ลองตรวจดูนะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ที่มันขึ้นลงง่ายนี่แหละค่ะมันจะทำให้คุณอ่าจาก Magician ที่ look ดีๆเนี่ยมันจะทำให้คุณดู look down ได้นะคะก็ลองระมัดระวังเรื่องการต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะคะหรือว่าคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมูเตลูอะไรอย่างเงี้ยในระยะเนี้ยมากเกินไปหรือว่าไปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูดวงบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็พักๆบ้างนะคะอันนี้ไพ่ก็ทักมาเป็นพิเศษนะคะนะหรืออาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ รักสามเศร้าก็ได้นะคะรักคนมีเจ้าของอย่างนี้ก็ได้นะคะให้ให้ระวังนะคะจะต้องไปเป็นอ่ามือที่สองไอ้มือที่สามของของครอบครัวใครเขาให้ระวังนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอีกอย่างหนึ่งต้องระวังนะคะเพราะไพ่ทักพิเศษมานะคะ โอเคค่ะต่อไปไปต่อที่คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะขอสามใบนะคะออกมาเป็น Two of Cups นะคะสองถ้วยนะ หกไม้เท้านะคะ และ Seven of Pentacles นะคะ อ่า เจ็ดเหรียญนะคะ เขาบอกว่า Two of Cups นี่นะคุณก็จะได้พบกับมิตรภาพที่ดีนะคะหรือว่าความรักความสัมพันธ์นะคะหรือเจอเนื้อคู่ก็ได้นะคะนะในช่วงวันที่สิบสามนี้นะคะเรื่องการงานการอะไรอย่างเงี้ยโดดเด่นมากๆการงานงานประจำโดดเด่นนะคะแล้วก็อ่าช่วงนี้อาจจะคลี่คลายมากขึ้นยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะนะแล้วก็จะมีเรื่องของการมองหาลู่ทางการทำเงินการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ก็ทำได้เลยแต่ว่ามันจะเห็นผลในระยะยาวนะคะนะจะเก็บเกี่ยวได้ก็คือต้องรอสักระยะหนึ่งนะคะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันเสาร์หนึ่งใบ อ่ามีเรื่องของเด็กถือเหรียญเข้ามานะคะจะมีบริวารให้โชคลาภหรือว่า อ่านำสิ่งดีๆมาให้นะคะก็ ลองดูนะคะอาจจะมีคนเข้ามาให้โชคให้ลาภคุณก็ได้นะคะหรือว่าบริวารของคุณนั่นแหละนะนะคะ โอเคค่ะจบแล้วสำหรับคนทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะ นะช่วยกดกระดิ่งนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ